ตอนนี้ ซื้อของนะคะ เติมพลังงานกันก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะไปรอบสะเมิงกัน ฝนไม่น่าจะตกมั้ง เพราะว่าเริ่มมีแดดนิดๆละ แต่ว่าตอนนี้เจ็ดโมง ยี่สิบ เติมด้วยเอ่อ ข้าวปั้นนะคะ
เนี่ยครับของกิน ปกติของกินนะครับ เวลาไปปั่นอ่ะมันต้องเติมพลังงานตลอดเนาะกินเยอะแค่ไหนเนี่ยปกติก็แล้วแต่ ถ้าปั่นแบบไม่ได้หนักมาก ก็จะกิน
โซนสอง
เออก็จะกิน carb จะเน้น carb ประมาณสามสิบถึงสี่สิบกรัมต่อชั่วโมง อันนี้สำหรับประมาณโซนสองนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ปั่นหนักๆหน่อย ปั่นหนักๆหน่อยหรือว่าเป็นงานแข่งอ่ะก็จะกินเยอะกว่านี้ แนะนำครับก็ประมาณหกสิบถึงเก้าสิบกรัมต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบการซ้อมจริงจังเนี่ยเราก็จะกินแต่ขนมนะครับ ไม่กินเจล เพราะว่า <laughs> มันเปลือง <laughs> คิดดูว่าเจลชั่วโมงละสามซองสองซองเนี่ยคือมันมันเปลืองเกินไป แต่ถ้าแบบมันจะมีการซ้อมที่มันหนักๆอ่ะหนักกว่านี้ ที่เขาเรียกว่า
Tempo
ความความเข้มข้นสูง หรือว่าใช้วัตต์หนักๆอ่ะอันนั้นก็จะโอเค ก็ซื้อเจลมากินบ้าง นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการพลังงานที่แบบที่มันเติมเข้าเร็วหน่อย เออแต่ถ้าเป็นแบบปั่นอย่างเงี้ยปั่นทั่วไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทำอะไรหนักเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเราก็จะกินประมาณสักสามสิบสี่สิบกรัมครับก็ขนมประมาณสองสองซอง
อืม
ต่อชั่วโมงอะไรเงี้ย
ต่อชั่วโมงแล้วก็เคยมีน้องถามว่า ทำไมพวกเราอ่ะหรือหลายๆคนอ่ะ กินเป็นเจลลี่แบร์หรือว่าเยลลี่
เออ
เพราะว่ามันให้ carb เยอะต่อราคาแล้วก็ปริมาณ
เออ
คืออย่างเนี้ยห้าบาทอ่ะแต่ให้ carb ยี่สิบเอ็ดกรัมอ่ะ
เออ
แล้วมันเป็นน้ำตาลที่แบบสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันที ถ้าเราใช้ซ้อมทุกวันอะไรเงี้ยมากินอันเนี้ยดีกว่ามันไม่เปลือง
เออมันไม่เปลือง
<laughs> ใช่ <laughs> ถูกมันแค่นั้นแหละคือห้าบาทอะถ้าสมมติชั่วโมงหนึ่งเรากินสองซองใช่ปะก็สิบบาทต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เรากินได้ทุกวันในการซ้อมในการปั่นง่ายๆเลยเยลลี่
ถ้าจะกินแต่เจลผมบอกเลยครับอาทิตย์หนึ่งนี่เปลืองชิบหายเลยครับ
เอาเงินเก็บไปอัพรถ <laughs> แล้วก็กินจอลลี่แบร์แทนกินเยลลี่แทน
สวัสดีครับ <laughs> ไปไหนกันครับ อ๋อ ไปเหมือนกันครับ ใช่ครับ
เติมน้ำน้ำหมด เติมน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจะยาวเลยนะคะ ไปพักอีกทีก็คือศาลาแปดเหลี่ยมแป๊บหนึ่งหรือไม่พักดูก่อน
อาจจะไม่พักอาจจะไหลลงไปเลย
อาจจะไม่พักอาจจะไหลลงเลย แล้วก็ขึ้นเจ็ดพับไปพักอีกทีตรงที่ อ่าท่าช้างฮิล
อืม เติมของนะครับ
ก็ต้องคำนวณดูนะคะว่าสมมุติว่าเราจะไปที่ไหนอ่ะเราก็ต้องคำนวณดูว่าเราจะแวะที่ไหนบ้างแล้วก็จากจุดสตาร์ทไปจุดแวะเนี่ยเราจะใช้แบบกี่นาทีเท่าไหร่แล้วควรจะกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพยายาม manage เรื่องกินนะเพราะว่าคิดเลยคิดว่าเรื่องกินเนี่ยน่าจะสำคัญ <laughs> มากๆ
แล้วก็ตอนนี้ปั่นมาสองชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงแล้ว จากบ้านแล้ว
อืมชั่วโมงสี่สิบ
ก็ คือมันมันเริ่มมันเริ่มนานแล้ว เราต้องเติมพวกเกลือแร่เข้าไป เกลือแร่ห้ามขาดครับยิ่งปั่นนานๆสามสี่ชั่วโมง
ใช่แล้วก็ไต่ดอยอะเนาะมันก็ค่อนข้างแบบเป็นการปั่นหนักอยู่แหละ
วันนี้ก็อากาศดีนะครับ แดดดี ฝนไม่ตก ตอนแรกก็กลัวอยู่ว่าฝนจะตกบนดอยหรือเปล่า เส้นรอบสะเมิงถ้าถนนลื่นนี่มันค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็คิดอยู่ว่าถ้าฝนตกก็คงไปที่อื่น แต่ว่าแดดเปรี้ยงเลยตอนนี้ แต่ก็ดีนะมันมันแดดก็จริงแต่ว่าอากาศมันมีลมมีอากาศโดยรวมมันก็เย็นๆ ก็เข้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อ
โอ้ วิวดีมาก อากาศเย็น ลมเย็น
แดดร้อนนะแต่ลมเย็น
โชคดีไป ถ้าแดดร้อนแล้วลมร้อนนี่ ทรมาน
ถ้าลงไปข้างล่างไม่แน่ อันนี้อยู่บนดอยไง
<laughs> ก็จริง
โอ้
อู้ เนี่ยค่ะ ข้อดีของการ ปั่นจักรยาน ขึ้นดอย
ข้อเสียคือ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก เราลงเลยเนาะ
เออ ก็ เดี๋ยวจะถึงศาลาแปดเหลี่ยมแล้วครับ แต่คิดว่าน่าจะลงเลย คงไม่แวะพักละ โอเค จะสองครับแล้วไปกันต่อ รอบที่สามแล้วไปกันต่อ เข้าสู่ พักที่สี่ แล้วก็พักที่ห้า ไปกันต่อ ใครเป็นคนเริ่มมาไปกันต่อ ปั่นหกครับแล้วไปกันต่อ
อย่าดิ เหนื่อยอ่ะ
ในที่สุด ก็ผ่านเจ็ดครับมาหมดแล้ว พูดไปเลยก็ผ่านเจ็ดครับมาหมดแล้ว ขายังเหลือ เหลือไม่มีชิ้นดี ไปกันต่อ ลงมาจากสะเมิงแล้วนะครับ มาเข้ามาในเมืองแล้ว ปั่นมาสี่ชั่วโมงเกือบยี่สิบนาทีแล้ว
สะเมิงคลาสสิกเนาะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมาเชียงใหม่ ก็อยากจะให้มาลอง ริมรส <laughs> ความสะเมิงดูนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาลองอ่ะ แนะนำมันมันเป็นเส้นทางที่แบบสวย อีกเส้นทางหนึ่ง แต่ก็เตรียมใจไว้หน่อยนะ มันค่อนข้างเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเลยแหละ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ค่อนข้างเหนื่อย มันเหมือนสามดอยปะ งึกแรกงึกสองแล้วก็งึกสามตัวเจ็ดทับ แล้ว ประเด็นก็คือรูทเนี้ย ความเหนื่อยอ่ะ มันอยู่ งึกสุดท้าย แล้วเราก็นวดมาสุดทางแล้วอ่ะ แล้วไอ้เจ็ดพับเนี่ยมันชันสุด ประมาณห้าโลมั้งใช่ไหม ไม่ถึง ไม่รู้แต่ว่าทำใจไว้แล้วตรงเจ็ดพับอ่ะสิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้น
เออ
ไม่มีต่ำกว่านั้น จนกว่าจะถึงยอดศาลาสิบสอง
เออ เออ แต่วันนี้วันนี้เราปั่นเรื่อยๆเนาะไม่ได้เร่งไม่ได้อะไร
ไม่ได้ทำเซตไม่ได้อะไร
เออ เน้นเขาเรียกว่า
แอนดูแล
เน้น endurance เน้นชั่วโมงนะครับ ถึงบ้านก็คงห้าชั่วโมงอ่ะวันเนี้ย
ตอนนี้สี่ชั่วโมงยี่สิบแล้ว
<laughs> ห้าชั่วโมงก็พูดถึงตอนต้นคลิปนะครับ พูดถึงเรื่องอาหารตอนไปปั่นเนาะพวก ของกินอะไรเงี้ย ก็สำคัญนะครับขาดไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นเราปั่นมาจะห้าชั่วโมงแล้วเราก็ยังปั่นกันได้อยู่ เพราะว่า
กินตลอด
เราเรากินตลอดนะครับสำคัญนะครับ ก็ถ้าแนะนำนะครับ แนะนำแบบง่ายๆเลยก็ carb นะครับสามสิบถึงสี่สิบกรัมต่อชั่วโมง ก็กินเป็นแบบยี่สิบนาทีกินครั้งหนึ่ง สามสิบนาทีกินครั้งหนึ่งก็ได้ หรือว่าถ้าปั่นหนักกว่านั้นนะครับ ความหนักหน่วงสูงหน่อยก็เพิ่มเป็นชั่วโมงละหกสิบถึงเก้าสิบกรัมนะครับ อันนี้เราก็ test มาจากตัวเองเนาะเราก็กินอย่างนี้ตลอด คือถ้าไม่แข่งอ่ะมันก็ไม่หมดนะ มันก็อยู่ได้ตลอดจนจบนะครับ ก็เอาไปลองทำตามดูได้นะครับเนาะสำหรับการเติมระหว่างปั่น สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว เข้ามาแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย